กรณี
ชุดหนึ่งครับ
ห้าสิบบาททุกห่อเลยค่ะลูกค้ารับเป็นอะไรดีจ๊ะสามอย่างพี่หอยหมึกกุ้งห่อเดียวกันห้าสิบ
เลยพี่
ได้แล้วครับผม ขอบคุณครับ
ขายไงครับ
กล่องละหกสิบบาทสองกล่องร้อย
เอากล่องหนึ่งพี่
ยา
มาครับ เดี๋ยวจะมารีวิวสินค้าที่เราซื้อมานะครับ ว่าร้านไหนอร่อยบ้าง คนที่มาตามกินที่นี่จะได้ มั่นใจได้นะครับ แก้มซื้ออะไรมามั่งรีวิวดิ
ลิลลี่ตัก
ไหน อ่าอ่าอ่ากินนั่นเลยอันนั้นอ่ะ
เนี่ย
เออ
อันนี้เขาก็ออกลายคลิปแล้วนะ
เอาละคลิปเหรอ
เพราะแป้งมันนุ่มอ่ะ แป้งนุ่มอ่ะ
ไปกิน ฮะ
อร่อย
จริงป่ะพอกินบ้างอ่ะ กินพ้อง อร่อยบอกอร่อยนะ อร่อยก็คือบอก ไม่อร่อย อืม อืมอร่อยจริงไปได้ นุ่ม
นุ่มมากอ่ะ
อืมเหนียว
ไม่เหนียวเลย
เหนียวมันนิด
เหนียวนิดนึง
อืม อร่อยใช่ ครับอันนี้ผ่านครับถือว่าอร่อยนะไปตามกินกันได้นะครับร้านนี้
ดูนะ
กินไปก่อนร้านอื่นมั้ง ไปเรียวๆกินในรถเลยนะครับ กินหน้าร้านไม่ได้คนโคตรเยอะ ค่าข้าวเด็ก ยี่สิบเอ้ยเด็กสิบบาทผู้ใหญ่ยี่สิบ
ใช่
แล้วก็ ค่าจอดรถใหญ่นะ รถรถใหญ่อ่ะห้าสิบบาท
อร่อยไหม
ไม่รู้ จะอร่อยสู้ดอยรอดเปล่า ปกติกินดอยรอด
<laughs> อร่อยอยู่แล้วให้เยอะขนาดนั้นน่ะ
จริงเปล่า
จริง
ชิมก่อน
ชิมสิ
ร้อยหนึ่งทีนี้ร้อยหนึ่ง
ให้ซะเยอะให้ซะเยอะเลย อร่อยไหม เป็นไง รสชาติเป็นไง อร่อยไหม
ได้
ใช้ได้อร่อยถ้ารุ่นหัวหลอดไหม
อร่อยอ่ะ
เอากินอีกคำนึง
มันก็เหมือนนั่นแหละที่เราไปกินเนี่ย แต่รอดอ่ะแต่เหมือนกันแหละ
ให้กี่คะแนน
หืม
ให้กี่คะแนน ฮะ
เต็ม
เต็มสิบ เต็มอะไร
เต็มเก้า
เต็มเก้า เก้าเต็มสิบ
อร่อยใช้ได้เนี่ย ผ่าน
อ่านต่อไป
ทำทำ กำลังอร่อยเลย ครั้งแรกที่เคยกิน ไม่คล้าย ขนมที่ใส่ไส้อ่ะแถวบ้านอ่ะ
ใช่ ใช่ คล้ายๆเลยเหมือนเลยอันเนี้ย
อืมใช่ขนมไส้ผักอ่ะ
อันเนี้ย อืมหกสิบ
ขนมกุ้ยช่ายอ่ะแถวบ้านอ่ะนะกุ้ยช่ายแต่นี่มันมีมีแบบหลายไส้
อืม แต่ว่ามีแค่ไส้นี้ไส้เดียว
ไม่ใช่ แต่บ้านเราเราจะมีไส้ไส้ผักไส้เผือกกันแล้วเนี่ยใช่ไหม
ไม่ใช่ แต่ที่นี่ไม่ได้ไส้มาก
มา ลองเลย
อร่อยไหม เป็นไง ใช้ได้ไหมเท่าอร่อยเท่าบ้านเราไหม
ก็ชอบพอใช้ได้นะแต่ไม่ถึงว่าจะอร่อยแบบ
เท่าบ้าน
เวอร์วังแต่ใช้ได้
กี่บาท
อยู่ได้สิบสองบาทเอง
<coughs> ให้กี่คะแนน
เจ็ด
เจ็ดเต็มสิบ
ห้าสิบบาท ที่เดินอยู่เห็นมีกี่ร้านนะสองสองสามร้านใช่ไหมแก
ใช่ของทำร้านแต่ปูดองอ่ะ ปูดองแซลมอนดองอ่ะหลายร้านมากเลยดูกันว่าจะอร่อยหรือไม่
ใช่
เป็นไง รสชาติ เท่าแถวบ้านเราไหม
กรอบคุกอ่ะ
ก็หกขอให้มันเป็นแผ่นๆ
ห้าสิบบาท
<laughs> ถูกแต่ให้เยอะมาก นี่ไงหอยแมงรมพ่อหอยนางรม
ตัวธรรมดาก็มีนะสามสิบบาท
ใช่
ธรรมดา
ธรรมดาสามสิบ
ราคาเท่าเท่าบ้านสามสิบบาท นี่ห้าสิบบาทก็ถือว่าไม่แพงนะ
มาปะ กินเลย เป็นไง อร่อยปะยังไม่กินหอยลองอ่ะ หอยนางรมไม่กิน ลองกินรวมกันดิ เป็นไง อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ ให้เยอะอยู่นะ
อืม
กินก็อิ่มแล้วค่ะเนี่ย กลับบ้านไปกินอิ่มนอนหลับ ให้กี่คะแนนคะ
นะ
ให้กี่คะแนนคะ หึ ให้กี่คะแนนคะ
เจ็ด
เจ็ดเหรอ เท่าไอ้นั้นเลยเหรอ
อืม แต่ความเยอะ แค่เก้า
ฮะ
ความเยอะ
เก้า
แล้วความอร่อยกับ กับน้ำจิ้มอ่ะกับซอสอ่ะ ประมาณเจ็ด ถือว่าไม่แพงหรอกห้าสิบบาท กินได้
พอกินได้อิ่มด้วย
เพราะก็เจอบางร้านอ่ะ รสชาติแย่กว่านี้ สำหรับใครนะครับชอบคลิป แบบนี้นะครับ ชอบรีวิวชอบแบบ กินแบบนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามช่องเก่งก้าวแก้มพากินพาเที่ยวด้วยนะครับ
นะ
เจอกันใหม่คลิปหน้า
ปิดเลยนะ